ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน ที่สิบสี่เมษายนหกแปดเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่สาม เมษายนเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะรอบนี้ก็ สองเนาะสองมาที่ตำแหน่งหลัก หน่วยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ถือว่า ท่านที่นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดนี่ก็อาจจะโชคดีเนาะได้ ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางให้ก็ หลุดไปเนาะ ก็เป็นงวดที่ สองแล้วเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่ สิบสี่เมษายนหกแปดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่เมษายนหกแปดนะครับในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมวันนี้เนาะก็ ยังเป็นการวิเคราะห์นะครับ ในรูปแบบเนาะหรือว่าวิธีการเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลักการ หรือว่าวิธีการวิเคราะห์เนาะ เนื่องจากว่าสูตรที่ใช้หรือว่าตัวเลขที่วิเคราะห์ได้ ในตารางเนาะก็ยังเดินตามปกติเนาะก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการใดๆนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะงวดประจำวันที่สิบสามเมษายนนะครับสามตัวบน นอย VIP ก็คือ อ่าหนึ่งห้าสองเนาะ อ่าส่วน สองตัวล่างก็จะเป็น อ่าเก้าสองเนาะ อ่า ตัวที่มาเนาะก็คือสองนะครับ สองมาที่ตำแหน่งหลัก อ่าหน่วยล่างแล้วก็หน่วยบนเนาะ อ่าก็คือ มาหนึ่งตัวเนาะอ่า ก็มีทั้งสองแถวเลยนะครับแถวบนแถวล่างเนาะ แล้วก็มาบนมาล่างเหมือนกันเนาะสำหรับ ตัวเลขที่มาเนาะสายวิ่งสายรูดก็ คงโชคดีเหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วนงวดประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน หกแปด เนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางนะครับอ่าตัวเด่นตรงกลางเนาะ งวดนี้นะครับลุงตั่นให้แปดเนาะ ให้แปดเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับก็จะ แถวที่หนึ่งเนาะวิเคราะห์ได้เจ็ดนะครับ อ่าส่วนแถวที่สองหรือแถวข้างล่าง วิเคราะห์ได้หกนะครับ อ่าจากนั้นก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับเจ็ดเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นแปด อ่าฝั่งนี้จะเป็นหกนะครับ แล้วก็แถวที่สองเนาะหรือว่าแถวข้างล่างเนาะหก หกแล้วก็เจ็ด อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้าเนาะ อ่า จากการสังเกตนะครับตัวที่เหมือนกันเนาะในตารางนี้ก็จะเป็นหกกับเจ็ดเนาะ มีทั้งสองแถวนะครับแถวบนแถวล่างเนาะ <coughs> งวดที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกัน ทั้งสามตัวเลยเนาะ ก็จะส่งผลกระทบนะครับต่อชุดสองตัวที่วางเนาะ แต่กรณีที่เหมือนกันสองตัวนี่ก็จะ จับชุดสองตัวได้ประมาณแปด เนาะแปดคู่เนาะจากปกติเก้าคู่เนาะ แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกันทั้งสามตัวเนาะก็จะจับได้ หกคู่นะครับ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่สิบสี่เมษายนเนาะก็จะมี มีหกเนาะ มีหกมีเจ็ดนะครับมีแปดนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยก็คือ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหกหกเนาะ หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเนาะอ่าก็ แปดคู่นะครับอ่าเนื่องจากว่าผลลัพธ์ ในตารางเนาะเหมือนกัน สองตัวนะครับ อ่าก็ เป็นการจับนะครับอ่าที่ไม่ให้ซ้ำกันนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งเนาะที่ท่าน สามารถนำไปใช้เนาะจากสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า กลุ่มตัวเลขในตารางเนี่ยเดินดีมา ทุกงวดนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้เป็นตัววิ่งตัวรูดได้เลยเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองนะครับมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการ วิเคราะห์ หรือว่ารูปแบบในการวางตัวเลขครับลุงตั่นก็ยัง ใช้ รูปแบบเดิมเนาะหรือว่าหลักการเดิมในการหา ผลลัพธ์เนาะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นนะครับเนื่องจากว่า สูตรที่ใช้อยู่หรือว่าตัวเลขที่วิเคราะห์ได้ที่เอามาวางในตารางเนี่ยก็ถือว่ายังเดิน ตามปกติเนาะก็พี่น้องที่เป็น สายวิ่งสายรูดนะครับ กลุ่มนี้ก็ยังโชคดี กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าสูตรยังเดิน ยังสามารถวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันต่อได้อยู่เนาะก็ถือว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิธีการหาผลลัพธ์เนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ